สวัสดีครับ ผมเซลล์นบจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ โชว์รูมเทอร์มินอลของเราตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 23 ฝั่งขาเข้าไปบางนานะครับ และในวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 ภารกิจในวันนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลย ปล่อยรถ 4 ประตู Highlander 1.9 Z สีขาวนะฮะ ลูกค้าอยู่แถวจังหวัดชลบุรี ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเช้าก็ประมาณ 8 โมงแล้วลูกค้ากำลังเดินทางมาไปเดี๋ยวไปดูรถกันนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลย รถคันที่จะปล่อยที่ถ่ายเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ไปดูรถกันอีกรอบนึงนะครับผม วันนี้ทางโชว์รูมเทอร์มินอลของเราก็มีปล่อยอยู่ คันเดียว วันที่ 18 กุมภา ของผมเอง 4 ประตู Highlander 1.9 Z เกียร์ธรรมดานะครับสำหรับคันนี้ 914,000 บาท กับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับสำหรับ เกรด Z ค่างวดก็อยู่ประมาณ 12,000 เศษๆนะฮะ จำนวน 84 งวดหรือว่า 7 ปีนั่นเอง การทำสินเชื่อการทำไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าท่านนี้ทำไฟแนนซ์คนเดียวเลย เซ็นไฟแนนซ์คนเดียวเลย ผ่านเรียบร้อย แล้วก็หลักเกณฑ์ในการทำสินเชื่อนะครับ ถ้าสมมุติลูกค้าเป็นสามีภรรยานะฮะสองคนผัวเมียอย่างเงี้ย ก็ รายได้รวมสักคนละ 15,000นะฮะสองคนกู้ร่วมด้วยกันก็ผ่านแล้วใช้โปรโมชั่น 39,000 ได้เลย ส่วนในเรื่องของการตกแต่งก็แล้วแต่ลูกค้าชอบ วันนี้ก็ลูกค้าตกแต่งก็คือให้เปลี่ยนในส่วนของล้อแม็ก นี่ อันนี้การตกแต่งนะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ จะชอบแต่งแบบเดิมๆนะฮะขับรถแบบเดิมๆหรือว่าเปลี่ยนแม็กจัดทรงก็แล้วแต่ความชอบเลย แจ้งกันมาได้เลย เกรด Z เมื่อวานก็ถ่ายคันนี้ให้รับชมกันไปแล้วนะครับ นี่เกรด Z เกียร์ธรรมดา ออปชั่นครบๆเลยสำหรับเกรด Z หรือว่าลูกค้าก็อยากจะประหยัดงบ ลดออปชั่นลงมาบ้างนะครับ ก็รุ่น LDA ก็น่าใช้เหมือนกัน เครื่องยนต์กลไกต่างๆ ก็เหมือนกันเลย 1,900 ซีซี 150 แรงม้า ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งสำหรับรุ่นยกสูงนะครับ ก็มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ เดี๋ยวทำความสะอาดรถสักครู่นะครับ ระหว่างรอลูกค้า ลูกค้าเดินทางมาจากชลบุรีถึงโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าท่านนี้มากเลย คุณอาทิตย์นะฮะ นี่ ก็ได้เวลาตอนนี้ก็ประมาณ9 นาฬิกานะครับ9 โมงเช้า ฤกษ์งามยามดีของลูกค้าท่านนี้ ก็รวมๆเหมือนกับลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็รับในเวลา9 โมงกันหมด เจ้าของรถคันนี้ 4 ประตู Highlander 1.9 Z เกียร์ธรรมดานะครับ สีขาวมุก ครับมีทางคุณพ่อนะครับ เดินทางมา เอาฤกษ์เอาชัยให้นะฮะ ก็ขอให้ขับขี่ร่ำรวยเดินทางปลอดภัยนะครับ ก็ เหมือนกับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็มีคุณพ่อคุณแม่มาก็ถือว่าเป็นฤกษ์เป็นชัยที่ดีอีกอย่างหนึ่ง หรือว่าท่านใดที่คุณพ่อคุณแม่อยู่ไกลก็นี่เทศกาลก็ขับรถไปหาท่านนะฮะนี่ให้ท่านเจิมอีกทีหนึ่ง มัดได้เลยคุณอาทิตย์นี่ไอ้ตัวนี้มัดได้เลย คุณพ่อก็นี่เอาฤกษ์เอาชัยนะครับพูดในสิ่งที่ดีๆ ก็ขับขี่ปลอดภัยนะครับ นี่นะครับวันดีๆกับ ลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับขอบพระคุณมากๆเลยคุณอาทิตย์นะฮะ ก็เดี๋ยวเดินทางกลับ ชลบุรีเลยเดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีนะครับ